ครับหลังจากซักลงแล้วนะครับต้นพริกก็จะอยู่ประมาณลักษณะนี้แหละครับ อ่าตัวนี้ก็ถือว่าในเรื่องของระบบรากหรือต้นครับพอดีปลูกพอดี นะครับอันนี้คือ อ่าคือเหมาะในเรื่องอ่าพอดีฤดูการปลูกพอดีนะครับ บานี้ตัวนี้ต้องหลุมเฮานี่ก็ให้มันลึกอยู่นิดนึงนะครับ ลึกอยู่นิดนึงหลังจากที่เฮาต้นพริกลงไปแล้วนะครับ หลังจากต้นพริกระบาดเขาก็กดดินนี่ครับกดดินนะครับ อ่าว่างต้นให้มันตรงเขากดดินตัวนี้เข้ามาเพื่อยึดลำต้นนะครับ อ่าบ่ต้องไปกดอ่า บ่ต้องไปกดอ่าเบาหรือว่าต้นพริกลงอีกนะครับเขากดแต่ต้น แค่มาหยุดให้ต้นมันตรงแค่นี้พอนะครับ เพื่ออย่างเพื่อว่า ให้ต้นมันตรงหลังจากนั้นการอ่าขึ้นต้นการขึ้นภูมิมันจะได้ดีนํ นี่ก็คือเป็นอ่าวิธีการปลูกของสูตรยุ่ยไรน้ำ นะครับนี่ครับคือยางต้นพริกตัวนี้พอดีนะครับ ของพันธุ์เพิ่นพอดี อ่าพันธุ์เพิ่นก็อยู่ประมาณอ่าเกือบสี่สิบมือแล้วครับตัวนี้ครับ ก็พอดีนะครับอ่าการปลูกการกล้ากันแนะนำพี่น้องครับปลูกอ่า ในการกล้ากับหนึ่งต้นต่อหนึ่งหลุมนะครับ การปลูกมันจะได้ง่าย เพียงแต่ว่ามื่อนี้พี่น้องไม่ต้องใช้ไปสองต้นนะครับใช้ต้นเดียวแบบอย่างคุณอุดร หรือคุณสุนทรนี่นะครับอ่าอันนี้ถือว่าเป็นการเฮ็ดที่สูตรอยู่นี่ไรนะครับ แนะนำนะครับก็ฝากพี่น้องไปครับตัวนี้สำหรับผู้ที่สนใจจะปลูก หลังจากนี้เรากดแล้วนะครับเราก็ดึงสายน้ำหยดมานำนะครับ สายน้ำจะอยู่ด้านข้างนี่นะครับเราก็ดึงมานำ ตัวนี้การดึงสายน้ำหยดมากกับว่าต้องให้มันอ่าถือต้นพริกนะครับ ตัวนี้ นี่เขาดึงสายน้ำหยดมากเพื่อให้เห็นสายน้ำหยดเวลามันหยดนะครับ อ่าก็จะอยู่ประมาณลักษณะนี้แหละครับนี่ครับ อ่าเขากดเขาเอาตัวนี้เขา อ่าตัวนี้เขากดดินเข้าไปแล้วปุ๊บครับกดดินเข้าไปแล้วปุ๊บตัวนี้ครับ กดดินเข้าไปแล้วตัวนี้ครับเขาก็ดึงสายน้ำหยดมานำ นะครับประมาณลักษณะนี้นะครับเขาก็จัดสายน้ำหยดใส่ ยางต้นตรงนี้เขาก็ ก็หยุมเคินว่าหยุมเนาะครับเนาะหรือกดดินทั้งคางเนี่ยครับเขามาใส่นี่ครับตัวนี้ บ่ต้องให้บ่ต้องให้เงาหรือคนต้นมันแน่นนะครับก็ดึงสายน้ำหยดมา เออลักษณะนี้ครับอย่าให้มันอย่าให้มันติดต้นนะครับ ถ้าติดต้นตัวนี้ครับมันห่อนนะมันจะให้ต้นมันตายได้นะครับ อ่าแล้วต้นนี้นะครับเขาก็ อ่ากดดินมาถมได้นะครับ ตัวนี้คือกดดินเข้ามานะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ดึงสายน้ำหยดตัวนี้มาครับ สายน้ำหยดจนนี้น้ำก็จะหยดลงมาตรงนี้แหละครับ นะครับก็นี่คือว่าเสร็จสิ้นในการปลูกครับ เอามาสัมผัสเลยคุณสุนทร